จบรายการใหญ่โอลิมปิกรอบคัดเลือกไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะต่อเลยนั่นก็คือ มหกรรมกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ณ เมืองห่างโจวประเทศจีนนะคะ รายชื่อนักกีฬาออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แอดอัดสดสดร้อนร้อนๆเมื่อออกรายชื่อไม่กี่นาทีที่แล้วเลยนะ เอเชียนเกมในครั้งนี้กำหนดให้นักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันเพียง สิบสอง คนเท่านั้น แบบเหนื่อยๆไปเลย มาดูรายชื่อกันดีกว่า มหกรรมกีฬาที่ใหญ่มากๆนะคะ รายชื่อก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลค่ะ เซตเดิมจากการคัดเลือกโอลิมปิก หัวเสาคนแรกวิภาวีสีทอง คนที่สองออมสินศศิภาพรจันทวิสูตร คนที่สามอัจฉราพรคงยศ คนที่สี่ชัชชุอรโมกศรี บอลเร็ว middle block ของเราค่ะ ไม่พ้นทัดดาวนึกแจ้ง คนที่สองจรัสพรบรรดาศักดิ์ คนที่สามหัตถยาบำรุงสุข middle block เอาไปสามคนนะคะ เซตเตอร์มีสองคนค่ะ พรพรรณ เกิดปราชญ์และเอสิริมามานะกิจ สาวบีหลังของเรานะคะ มีสองคนตอนนี้ก็คือบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์ และโมเมธนชาสุขสด ลิเบโร่หนึ่งคนเท่านั้น ปิยนุชแป้นน้อย ดังนั้นนะคะ ต่อเนื่องจากรายการโอลิมปิกรอบคัดเลือกเนี่ย รายชื่อที่หายไปก็จะเป็น middle block สาวไก่วิมลรัตน์นะคะ แล้วก็ลิเบโร่น้องแบมจิดาภานาหัวหนอง รวมไปถึงเซตเตอร์ นุสราต้อมคำนะคะ ก็จะไม่มีรายชื่ออยู่ในรายการนี้ เพราะว่ารายการนี้ก็มีโควต้าเพียง สิบสอง คนเท่านั้น อย่างนุสราต้อมคำก็คาดจะบินไปสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ เพื่อไปลงลีก Athlete Unlimited ซึ่งเป็นรายการวอลเลย์บอลใหญ่ของสหรัฐเลย ด้านเพียวอัจฉราพรคงยศนะคะ ได้พูดว่าตอนนี้สภาพร่างกายคือเหมือนจะไม่ไหวแล้ว เพราะว่าใช้ร่างกายหนักมากๆในรายการโอลิมปิกเกมที่เราเพิ่งดูจบไปเมื่อวานนี้ โดยสาวไทยชนะโคลอมเบียไป สามต่อหนึ่ง เซตนะคะ เกือบไปแล้วสาวไทย ร่างกายของนักกีฬาน่าจะแบบใช้แรงหนักมากๆ เพราะว่าก่อนที่พวกเธอจะมาแข่งคัดโอลิมปิกเนี่ยที่พวกเราดูจบไปอ่ะ เธอฟิตร่างกายมาเยอะมากๆนะเพื่อเต็มที่ในรายการนี้จริงๆ ดังนั้นรายการก่อนจะถึงตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมันเต็มอัตราเต็มคาราเบลมากๆ โอ้โห พอมาถึงรายการเอเชียนเกมเนี่ยเป็นรายการใหญ่รายการสุดท้ายของปีนี้ ก่อนที่นักกีฬาจะฉีกไปแต่ละประเทศเพื่อไปเล่นลีกตัวเองนะ ดังนั้นถามว่าหนักไหม นี่เป็นรายการสุดท้ายของปี ถือว่าเต็มที่สุดๆแล้วนะคะ เพราะว่าระยะเวลาของแต่ละรายการของแต่ละทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันมีช่องว่างในการพักน้อยจริงๆ อย่างโอลิมปิกเกมจบไปเมื่อวาน ยี่สิบสี่ ใช่ไหม เราจะต้องเดินทางวันที่ ยี่สิบแปด นี้เลย ทัพสาวไทยจะเดินทางวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะคะ และจะเริ่มแข่งนัดแรกในวันที่ หนึ่ง ตุลา คือวอลเลย์บอลหญิงอ่ะจะเริ่มการแข่งขันตั้งแต่ สามสิบ กันยานะคะ คือสิ้นเดือนนี้ สามสิบ กันยาถึง เจ็ด ตุลา แต่โปรแกรมของสาวไทยเริ่มวันที่ หนึ่ง ตุลา โดยสาวไทยนะคะในรอบแรกถูกจับฉลากให้อยู่ในกลุ่ม บี นะคะ ร่วมกับไต้หวันและมองโกเลีย สามทีมในกลุ่มเนี่ยเอาแค่ สอง อันดับแรกเข้าสู่รอบที่สอง ดังนั้นไทยไต้หวันมองโกเลียจะมีหนึ่งทีมที่ตกไป ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะจะออกเดินทางในวันที่ ยี่สิบแปด กันยาด้วยสายการบิน Air China เที่ยวบิน ซี เอ เจ็ดสามสี่ เวลาตีสองห้าสิบนาทีนะคะ โดยจะถึงเมืองห่างโจวประเทศจีนในเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีค่ะ และเมื่อแข่งเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเดินทางกลับในวันที่ แปด ตุลาด้วยสายการบิน Air China เที่ยวบิน ซี เอ เจ็ดสามสาม เวลา สี่ทุ่มครึ่งนะคะ และถึงประเทศไทยวันที่ เก้า ตุลาตีหนึ่งยี่สิบห้านาทีค่ะ รายชื่อนักกีฬาก็น่าจะเป็นรายชื่อที่ดีที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเอาออกไปแค่สองคนเองนะคะ รวมไปถึงอีกคนนึงก็คือนุสราต้องคำที่มีรายชื่อในการไปแข่งลีกต่างประเทศอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้มาแข่งรายการเอเชียนเกมส่วนเอสิริมามานกิจก็นำไปพ่วงกันตั้งแต่คัดโอลิมปิกแล้วเพื่อจะเดินทางต่อที่ประเทศจีนเลย เอสิริมาก็มาติดรายชื่อในรายการนี้นะคะ เอเชียนเกมก็ถือเป็นรายการใหญ่มากๆนะคะ จัดขึ้นทุกๆ สี่ ปีในหลากหลายชนิดกีฬาระหว่างประเทศของทวีปเอเชียเลยนะ ถือว่ารายการนี้ใหญ่มากๆ และเอเชียนเกมนี้ก็เป็นรายการสุดท้ายสิ้นปีของทัพนักตบลูกยางสาวไทยแล้วนะ พวกเราก็จึงใช้ชุดหลักชุดใหญ่เลยนะ ให้มันเต็มคาราเบลไปจนถึงรายการสุดท้ายนั่นคือเอเชียนเกมรายการนี้เลย อย่างที่บอกนะคะ เต็มอัตราเลยนะ ตั้งแต่ต้นปีรายการอะไรบ้างอะซีเกม ซี วี ลีก เอ วี ซี โอ้โหมา VNL ด้วยมารายการคัดโอลิมปิก มารายการชิงแชมป์เอเชีย โอ้โห ทุกคน ร่างกายของนักกีฬาคือ คือพี่อัจฉราพรก็พูดเลยว่า ว่าคือร่างกายตอนนี้คือหนักใช้งานหนักมากๆ ต้องรีบกลับไปฟื้นฟูให้เร็วที่สุดเพื่อแข่งขันรายการใหญ่ เพราะถ้าหวังจริงๆนะ สาวไทยก็หวังเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลในเอเชียนเกมอยู่แล้ว เพราะรายการในทวีปเนี่ยทางสมาคมกีฬาสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ยก็หวังอยู่แล้วว่าสาวไทยจะต้องเป็นที่หนึ่งของทวีป แล้วก็เชื่อว่าครั้งนี้สาวไทยก็น่าจะทำได้ แต่ถ้ามองตรงๆนะ ตอนนี้เกมกีฬามีแพ้ไม่ชนะ สาวไทยเต็มคาราเบลมากตลอดทั้งปีนี่เป็นรายการสุดท้าย ก็ไม่เป็นไรแล้วนะ ถ้าแอดพูดตรงหูคือเห็นความสามารถเห็นฝีมือเห็นทุกอย่างแล้วคือ ได้เท่าไหนเท่านั้นเลยขอให้ทำเต็มที่ก็พอเชื่อเลยว่าแฟนๆและบอลก็ไม่ได้อยากให้ชนะแบบกดดันขนาดนั้นว่าจะต้องชนะเพราะลูกเกมการแข่งขันที่ผ่านมาโอ้โหมันเต็มคาราเบลทั้งปีเลยทุกคนก็รอส่งกำลังใจนะคะให้สาวไทยวันนี้ก็ประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็จะเดินทางวันที่ยี่สิบแปดไปถึงที่จีนวันที่ยี่สิบเก้านะคะและเริ่มการแข่งขันของกลุ่ม บี เนี่ยสาวไทยเริ่มวันที่หนึ่งตุลารายชื่อสิบสองคนโอเคไหมที่จริงก็หน้าเดิมเลยหน้าตาคุ้นๆยังไงอย่างนั้นเลยนะคะขอให้ทำให้เต็มที่รักษาสภาพร่างกายฟื้นฟูร่างกายขึ้นมาได้เร็วๆนะคะแล้วก็ขอให้ไม่ไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรเลยระหว่างการแข่งขันหรือก่อนการแข่งขันและหลังการแข่งขันด้วยอ่ะขอกำลังใจคนละหนึ่งคอมเมนต์ให้สาวไทยหน่อยในการลุยศึกต่อเลยรายการใหญ่มหกรรมกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่สิบเก้าณเมืองห่างโจวประเทศจีนค่ะติดตามแอดไว้นะข่าวสารมีเพียบจะรีบนำมาบอกค่ะมาขอกำลังใจคนละหนึ่งเม้นต์นะ